ในที่สุดวันที่เราคอยก็มาถึงเย้ นั่นก็คือ บล็อกฮัสกี้ พร้อมหนังสือเล่มที่สิบ น้อง ตอนแรกคิดว่าน้องเป็น แมวน้ำเป็นอุ๋งอุ๋ง จริงๆ น้องเป็นนาคไหม ไปเรามาดูข้างในดีกว่า บับเบิ้ล บับเบิ้ลแปะแบบงงมาก เออไม่เป็นไร อืมขอดูก่อน มีตำหนิหรือเปล่า ดูร่องรอย ด้านบนไม่มี ด้านล่างไม่มี มาดู วันนี้ สวย อืม อืม หมาโง่ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวนะมันจะต้อง ทางไหนได้บ้าง ทางนี้ดีกว่า ชัด ชัด โอ้ ว้าว สวย เปิด ทางไหน น่าจะทางนี้ อ้าเปิดทางนี้ พื้นที่เราจะพอไหมเนี่ย ต้องเปิดต้องต้องหันหน้าทางนี้เหรอ หันทางหน้าทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ ว้าว ส่วนฝั่งนี้ ชื่อ แล้วก็ออกมาทางนี้ได้อีก โอ้โห จะทำยังไงให้เห็นเนี่ย อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ชึบ อ่า อันนี้ด้านใน โอ้ นี่เล่มที่สิบ เขาบอกว่าของพรีเมียมจะอยู่ในนี้ อ่า ค่อนข้างทุลักทุเลมาก ทุกคนเวลาเปิดบล็อกอะ เก็บไอ้นี่ขึ้นมาด้วยนะ ให้มันเป็นแบบนี้ ไม่งั้นมันจะเปิดไม่ได้ ดึงออกมาแบบนี้ แบบนี้ อ่า ปิด ปิดหมด เอาแค่นี้ก่อน ใช่ เราจะเอา เล่มออกมา เอาออกยังไงอะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไป ชึบ ชึบ เดี๋ยวเราขอปิดก่อน มันใช้พื้นที่เยอะ อ่า จะตั้งไว้ข้างนี้ นี่คือเล่มที่สิบ สวยไหม ชอบดอกบัว นี่ ฮัสกี้ น่ารัก อ่ะ วางไว้ก่อน ต่อไป ของในนี้ เรามาดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง นี่ชึบ เขาเขาติดเขาติดกาวไว้ด้วย ดูสิ เขาติดเขาติดไว้ด้วย ต้องดึง แบบนี้อ่านี่นี่ เป็นแบบนี้ อันนี้ใบ นโยบายรับเปลี่ยนคืนบล็อกและแม่เหล็ก รับเปลี่ยนคืนอันเกิดจากความชำรุด ที่เกิดจากการผลิตเท่านั้น เช่นกล่องเบี้ยวฉีกขาดผิดรูปร่างหรือแตกหักไม่สามารถบรรจุหนังสือลงไปได้ แต่ถ้าเล็กน้อยจากขนส่ง หรือกล่องมีช่องว่างรอยเชื่อมต่อกระดาษ มุมกล่องฐาน รอยขนแมว รอยคราบกาว อันเนี้ย เขาจะไม่รับผิดชอบ เอามาก่อน น่าจะ น่าจะของเราน่าจะไม่ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ให้ใส่เข้าไปก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเอามาออกมาใส่ ดูของพรีเมียมกันดีกว่า เราได้อะไรบ้าง โอ้ โปสการ์ด ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้ มีรูปแต่งงาน สิบสอง แม่ช่างเอามาต่อกัน สิบสาม สิบสี่ นี่ลายเดียวกันเลย สิบห้า ก็ลายที่กล่องเหมือนกัน สวย สิบหก ไอ้อันนี้ที่อยู่ด้านใน สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้ก็อยู่ข้างในเหมือนกัน สิบเก้า รูปนี้ตรงฝาเปิดเลย ยี่สิบ โอ้หวานเจี๊ยบ ยี่สิบเอ็ด ว้าว ว้าว ยี่สิบสอง น่ารัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีไหม ยี่สิบสี่อันเหรอ ยี่สิบสี่ใบเหรอ และอันนี้ นี่โรงละครเล็ก ดูสิ บางเชียว แต่ไม่เป็นไร นี่ อันนี้ลายมือ ลายมือไหม ลายมือคุณนักเขียน ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ดูสิ มีภาษาไทยด้วย มันกลับไหมนี่ เขาเขียนภาษาไทย โอ้ น่ารัก ลายมือน่ารัก ลายมือ ลายมือสวยกว่าเราอีก อ่ะ ต่อไปเป็น standee นี่ standee เนี่ย มาคู่กันน่าจะตั้งแบบนี้มั้ง น่า นี่ใช่ใช่ใช่ แต่เอาไว้ก่อน <laughs> ต่อไป เป็นนี่ ที่ใส่การ์ดเหรอ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองเอาใส่ ดี จะได้มีที่อยู่ ไม่งั้นก็จะไปกองกันอยู่ในกล่องสักกล่องหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวขอไปใส่ก่อน โอ้โห ให้มาพอดีเลย สิบสี่ใบ พอดีเล่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าอย่าอย่า อ่า ครบ สิบสี่เล่ม เอ้ย สิบสี่ใบ ดูสิ สวยมากเลย ใส่เข้าไปแล้ว มันต้องเป็นแนวนี้ไหม อืม หน้าปกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ ใช่สิถามใคร เนี่ย เป็นหน้าปก อืม สวยดูด้านนี้สิ ใส่แล้วพอมาอยู่ในนี้สวยจัง เนี่ย แค่สั่นตรงนี้ยังสวยเลยอ่ะ นี่ โอ้ สองอารมณ์ในหน้าเดียว พอดี <laughs> จำนวนพอดี เล่ม โอเค ต่อไป เราจะเอาหนังสือมาใส่กัน แล้วเอาหนังสือมาใส่กล่องกันดีกว่า อืม จ้า ชึบ แล้วเอาหนังสือมาใส่กล่องกันดีกว่า อืม จ้า ชึบ เอามุมนี้ดีกว่า เพราะกล่อง กล่องมันใหญ่ มันใส่ มันวางลำบาก นะ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน อ่ะ ได้ เอาของออกมาก่อน หนังสือยังอยู่ในตู้ ชึบ เก้า แล้วก็ สิบ อ่า ใส่เข้าไป แฮ่ แฮ่แฮ่ อย่าบอกนะว่าเราจะต้องเอาซีลออกไม่นะ เรายังไม่อยากแกะออก อ่า ได้ โอ้ความเล่มใหญ่นี้ อืม คือความเล่นใหญ่ อ้อ อ่ะที่ตั้งโทรศัพท์ เดี๋ยวดู โอ้ แฮปปี้ที่สุด สุดยอดเดี๋ยวเราลองปิด เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ชึบ โปสการ์ดโปสการ์ดลงมาก่อน อ่ะอันนี้ลงมาก่อน เราเริ่มปิดจากฝั่งนี้ก่อนพับเข้าไปแบบนี้ อย่าลืม อย่าลืมด้ายแดงด้วย นี้ แล้วก็ปิดแบบนี้ มือเดียว ขออภัยมือเดียว จากนั้นก็ปิดฝั่งนี้ ชึบ ชึบ เข้าล็อกเป๊ะ อ่า สวยงาม เรียบร้อย ในที่สุดก็ครบแล้ว จึง ก็คงต้องอยู่มุมนี้แหละ เนี่ย เหลือมุมนี้แล้วที่จะจัดให้ได้ เพราะใหญ่กว่านี้ไอ้ข้างบนก็จะบังบังคนอื่นแล้วก็จะไม่เห็น โอเค ได้ที่ตรงนี้แหละ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ